สวัสดีครับ ลิตรพรฟาร์มนะครับ อันนี้เป็นเครนนะครับลิตรพรฟาร์ม Tractor Foklif นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ นะครับ อันนี้เป็น ท่อนบนนะครับท่อนต่อ สำหรับยกมันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ ให้ดูงานนะครับ อันนี้ตะขอเกี่ยวนะครับ ตัวปลดล็อกนะครับเป็นสปริงนะฮะ นี่นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็น เวอร์ชันสองนะครับ ตัวนี้เป็น คูโบต้านะครับตัวนี้เป็นคูโบต้าหกศูนย์สี่ศูนย์นะครับ ตัวนี้คูโบต้า สี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับ ก็ตอนนี้มีสินค้านะครับ สามารถ มา ซื้อเอง นะครับมาเลือกซื้อได้ที่อู่ก็ได้นะครับหรือจะให้เราจะส่ง เก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจนะครับแล้วก็สั่งจองมา เรื่อยๆนะครับ จริงเราไม่ได้เงียบหายไปไหนนะครับก็คือเราตั้งใจ จะพัฒนานะครับแล้วก็ผลิตรุ่นรุ่นที่สองนะครับ ที่เราเห็นอยู่นะครับ รุ่นที่สองนี้จะใส่ ยันมา จอห์นเดียร์ฟอร์ดได้นะครับ ก็คือ ขาตัวนี้จะยาวกว่านะครับเพราะว่ายันมาจอห์นเดียร์ฟอร์ดกระบอกไฮดรอลิกเขาจะยาวกว่านะครับ คือคือระยะจะยาวกว่าครับก็เลยต้องยก ยกฐานขึ้นสูงนิดนึงนะครับ
ทดสอบยกของจริงครับ <coughs> ยันมาสามเก้าแรง น่าจะอยู่ร้อยห้าสิบโลครับ กองนี้ ร้อยห้าสิบโลบวก
ให้เรามีสองช่อง สำคัญเด้สำคัญหลาย แต่ตัวนั้นเนี่ยเขาเขาจะดึงนะ
ถ้าซื้อเป็นไฮดรอลิกมาใส่ประโยชน์อย่างหนึ่งได้บ่
ใช่
ตอนที่ระบบกดตัวไถขึ้นมันสิต่อมันอัตโนมัติทันทีบ่
เออแบบ เขาไม่ตัวนี้ได้แบบไล่ครับ เอาใส่ไฮดรอลิกต่อออกมานี่ก็ยืดออกยืดออกไล่